สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆมาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยนะครับ นะวันนี้ก็จะมาแกะกล่องพัสดุนะครับพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวแบบเร่งด่วนนะเพราะว่ามีพัสดุเข้ามาแบบเร่งด่วนนะครับจะทำการจัดส่งให้กับนะพี่ๆที่จับจองไว้นะครับพอดี นะตอนเย็นนี้อาจจะไม่ว่างก็ได้นะครับตอนเย็นนี้อาจจะไม่ว่างเหมือนเมื่อคืนนี้คิดว่าว่างอ้าวที่ไหนได้เอาลอยกระทงครับนะก็เลยต้องพาลูกไปลอยกระทงครับกว่าจะกลับมาได้โอ้โหรถติดน่าดูเลยนะครับงานสนุกมากเลยนะเนาะคนเดินนะครับเที่ยวกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไม่มีเหลือเลยครับพี่ เหลือแต่เนื้อนวะเลี่ยมทองครับ นะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับนะสวัสดีวันลอยกระทงด้วยนะครับนะขอให้พี่ๆโชคดีทุกๆท่านเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแกะกล่องพัสดุแบบเร่งด่วนนะครับเพราะว่าแกะเสร็จแล้วก็ต้องส่งให้กับพี่ๆนะครับมีคุณพี่ทวีศักดิ์คุณพี่บุญยนุชนะครับแล้วก็ นะ พี่ชัยเดชนะครับพี่ชัยเดช พี่บุญนฤทธิ์นะครับนะ4ท่านด้วยกันนะครับก็เลยต้องรีบแกะก่อนนะครับ นะจะได้ส่งในรอบของวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแกะพัสดุเลยนะครับพี่จ๋าแบบเร่งด่วนเนาะส่วนท่านใดอยากจะชมรุ่นไหนก็ สอบถามเป็นพิเศษได้นะครับสอบถามเป็นพิเศษได้นะ EMS นะครับ เดี๋ยวแกะเลยพี่ นะมีลูกค้า4ท่านนะครับในชุดนี้ แพ็คดีครับ โอ้4กล่องครับนะ4ท่าน4กล่องพอดีเลย <laughs> 4ท่านก็4กล่องพอดีเลยครับ นะเดี๋ยวมารับชมเลยนะครับนะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะพี่นะ มาดูองค์แรกนะครับอาจจะพูดเร็วหน่อยนะครับพี่จ๋า นะพอดีวันนี้ มีนัดกับการไฟฟ้าครับ <laughs> มีนัดกับการไฟฟ้า พอดีผมไปขอทำเรื่องขอติดตั้งไฟ3เฟสนะครับ ขอติดตั้งไฟ3เฟสเพื่อมาใช้นะครับเพราะว่า ไฟผมมันไม่พอมันตกนะไฟมันตกนะครับ นี่องค์แรกองค์นี้นะครับนี่คือเต่าจิ๋วรุ่นสุดท้ายไตรมาสครับ นี่คือเต่าจิ๋วรุ่นสุดท้ายไตรมาสเนื้อทองแดงนะครับหลวงปู่หลิวนี่ครับรอพอ หลิวก็คือหลวงปู่หลิวท่านสร้างและปลุกเสกยาวนาน1ไตรมาสนะครับเป็นเนื้อทองแดงต่อโค้ดเป็นโค้ดยันเลข9ก้าวหน้ามงคลนะครับเจริญรุ่งเรืองนะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าครับ นะแล้วก็ดูครับท่านยิ้มสวยมากปากจมูกนะครับสวยมากครับ นะนี่คือไตรมาสรุ่นสุดท้ายหรือเต่าจิ๋วรุ่นไตรมาสรุ่นสุดท้ายปี 2543 นะครับ43 เป็นเนื้อทองแดงพร้อมเลี่ยมทองนะครับสวยมาก สวยและน่ารักมากเลยนะองค์นี้เป็นของคุณพี่ทวีศักดิ์นะครับนะเดี๋ยวผมจัดส่งให้วันนี้เลยครับคุณพี่นะครับ อันนี้ของคุณพี่ทวีศักดิ์นะด้านหลังเป็นยันมหาลาภมหาโชคครับเป็นจิ๋วแต่แจ๋วของหลวงปู่หลิว รุ่นสุดท้ายที่ท่านสร้างไว้ครับ นะสวยมากสวยมากนะสวัสดีพี่ๆ60กว่าท่านเลยนะครับสวัสดีมีสุขครับพี่ๆนะท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับนะองค์นี้นะเดี๋ยวเก็บให้คุณพี่ทวีศักดิ์เลยนะครับ สวยจริงๆนะครับ โอนแล้วนี่ครับโอนแล้วนะฮะ ขอบพระคุณมากเลยครับคุณพี่นะครับขอให้เฮงขอให้รวยยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมส่งให้วันนี้เลยและนะครับองค์ต่อไป รุ่นอะไรมาดูกัน เต่าจิ๋วครับนะครับ นะนี่ก็เต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกครับพี่โอ้โหจิ๋วแต่แจ๋วนะช่วงนี้มีแต่คนถามหาจิ๋วจิ๋วนี่คือเต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกครับเป็นจิ๋วแต่แจ๋วของหลวงปู่หลิวนะครับ นะรุ่นเปิดโลกก็เปิดโลกเปิดลู่ทางทำมาหากินเปิดช่องทางทำมาค้าขาย เปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับหลวงปู่หลิว90 ปีคือฉลองอายุครบ90 ปีปี39องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงบล็อกรองพิมพ์นะปากจมูกตานะยังติดอยู่ชัดยังชัดอยู่นะครับยังไม่ได้สึกหายไปหมดเลย นะครับส่วนใหญ่บล็อกรองพิมพ์จะเป็นอย่างนี้ด้านหลังเป็นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกครับ นะแล้วก็บล็อกรองพิมพ์เนี่ยจะต่อโค้ดนะนะครับนี่ครับ ต่อโค้ดนะ นี่เห็นไหมครับนะที่ด้านหลังห่วงนะครับเป็นโค้ดนะ เหมือนกับโค้ดเนื้อทองคำครับ สร้างแค่ 1,000 องค์เท่านั้นครับนะเต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกบล็อกรองพิมพ์ปี39ครับ งานงดงามมากงดงามมากครับนะอันนี้ของคุณพี่ชัยเดชนะครับอ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ให้ก่อน นะครับขอบพระคุณมากๆเลยครับพี่ขอให้เฮงขอให้รวยยิ่งขึ้นนะครับ ไปต่อเลยไปต่อเลยนะครับอ่ะดูสิ องค์ที่3 โอ้โหองค์นี้แหละเนื้อทองคำนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่พี่แต่สวยเหมือนเนื้อทองคำเลย เห็นไหมครับนี่คือพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกครับนะ บล็อกหน้าเทวดานะครับนี่บล็อกนี้จะหายากอันนี้บล็อกทองคำนะนี่ พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกบล็อกทองคำนี่บล็อกทองคำหน้าเทวดานะครับ เนี่ยหน้าเทวดาเลยพี่บล็อกนี้หายากมากนี่คือเต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกหรือพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกปี39นะครับ บล็อกนี้หายากมากๆเลยนะด้านหลังนี่ครับเป็นหลวงปู่หลิวบล็อกทองคำนะด้านหน้าเป็นบล็อกเทวดานะพระพุทธเจ้าเป็นบล็อกเทวดาหลวงปู่หลิวเป็นบล็อกทองคำหน้าใหญ่นี่ครับบล็อกทองคำหน้าใหญ่เหมือนเนื้อทองคำที่ผมถืออยู่เนี่ยองค์นี้เป็นเนื้อทองคำนะครับและหลวงปู่หลิวเป็นบล็อกทองคำหน้าใหญ่หรือหน้ากลมก็ได้นี่แล้วต่อโค้ดหน้าทองคำแบบนี้ นะครับ อันนี้เนื้อทองคำอันนี้ เป็นทองแดงกระไหลทองครับ นะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับบล็อกพระพุทธเจ้า บล็อกเทวดาหลวงปู่หลิวบล็อกทองคำหน้าใหญ่นะแล้วจะต่อโค้ดเป็นยัน นี่ครับใต้ห่วงตรงนี้จะต่อโค้ดเป็นยันเลข9ครับ นะสวยมากครับสวยมากองค์นี้เป็นของคุณพี่บุญญานุชนะครับ นะก็โอนเรียบร้อยครับโอนเรียบร้อยครับ <laughs> ขอบพระคุณมากเลยครับคุณพี่ขอให้เฮงขอให้รวยยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมส่งให้วันนี้เลยนะชำระเรียบร้อยแล้ว นะครับ นะ เก็บให้เรียบร้อยครับ โอนมาเกินด้วยนะนี่โอนมา 10,000 บาทครับโอ้โหสุดยอดมากนะโอนมาตั้งแต่วันที่17นะครับ17แล้ว เนี่ยวันนี้วันที่28แล้วครับนะของเสร็จตั้งแต่เมื่อ3วันที่แล้วครับนะช่างก็ส่ง EMS มาให้ผม นะครับเลี่ยมทองนะครับเรียบร้อยขอบพระคุณมากเลยครับคุณพี่นะเดี๋ยวเงินทอนก็โอนคืนไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ถึงหมื่นครับเต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกเนื้อทองแดงพร้อมเลี่ยมทองนะครับไม่ถึงหมื่นตอนนี้นะแต่ก่อนผมปล่อยอยู่ 10,000 ถึง 12,000 ครับ 10,000 ถึง 12,000 นะถ้าบล็อกทองคำก็อยู่ประมาณนี้แต่บล็อกธรรมดาก็อาจจะ 10,000 หรือ 9,000 กว่าบาทแต่ตอนนี้ไม่ถึงครับนะองค์สุดท้ายองค์ที่4นะครับองค์ที่4ของวันนี้ โอ้นี่บล็อกรองพิมพ์มาคู่เลยมีเจ้าของแล้วนะครับสององค์นี้มีเจ้าของแล้วครับจิ๋วแต่แจ๋วรุ่นเปิดโลกนะครับเปิดโลกปี39บล็อกรองพิมพ์เนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงพร้อมเลี่ยมทองครับ นี่หลวงปู่หลิว90ปีบล็อกรองพิมพ์จะใบหน้าเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับเห็นไหมเดี๋ยวผมจะส่ององค์นี้นะ เดี๋ยวมาส่องอีกองค์หนึ่งให้ชม นี่จะส่ององค์นี้ให้ชมนะครับด้านหน้าเนี่ยจะเหมือนกันเกือบทุกองค์เลยครับเกือบทุกองค์ที่ผมเจอจะเป็นอย่างนี้หมดเลยบล็อกรองพิมพ์นะจะเหมือนกันครับ นะเสียงดังฟังชัดไหมครับพี่ๆท่านใดเข้ามารับชมนะครับทักทายกันได้นะครับ นะ นี่ครับมีเจ้าของแล้วครับคู่นี้นะครับขอบพระคุณพี่ๆทั้งคู่เลยนะครับนะ4องค์นี้เต่าจิ๋วทั้ง4องค์นี้มีเจ้าของหมดเลยครับ นะเป็นงานเร่งด่วนครับเป็นงานเร่งด่วนนะครับติดต่อมาพร้อมๆกันหมดเลยครับนะขอบพระคุณพี่ๆทั้ง4ท่านมากๆเลยนะครับนะอันนี้คือเต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกนะครับปี39แล้วก็ที่เข้ามาเมื่อวานก่อนนู้นนะครับก็จะเป็นนี่ครับพญาเต่าเรือนรุ่นรวมพุทธคุณนะครับองค์นี้เป็นนะครับเนื้อนวะแก่เงิน เนื้อนวะผิวเป็นโทนสีเงินเลยครับต่อโค้ดเฮง บล็อกวงเดือนเต็มครับนะต่อโค้ดเฮงแล้วบล็อกวงเดือนเต็มด้วยพี่ นะปัจจุบันนี้บล็อกวงเดือนน่ะหายากมากๆแล้วนะหายากมากๆแล้วนะพี่นี่ครับปากจมูกเส้นหน้าผากเม็ดตรงเม็ดตานะยังติดอยู่นะยังครบสวยอยู่นะบล็อกวงเดือนเต็มหายากครับพี่นิยมสุดของรุ่นรวมพุทธคุณนะไม่เกี่ยวว่าจะอยู่กับโค้ดเฮงโค้ดเงินหรือโค้ดทองถ้าเป็นบล็อกวงเดือนเนี่ยนิยมเหมือนกันหมดครับ นะแล้วสวยมากด้วยนะครับ นะท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลย นะครับ อยากได้สักหมื่นแต่คงจะไม่ถึงนะ จะเปิดอยู่ประมาณสัก10,000นี่แหละก็ต่อรองได้นะครับต่อรองได้เลยรวมพุทธคุณเนื้อนวะโลหะบล็อกวงเดือนเต็มนะครับต่อโค้ดเฮงปี38หลวงปู่หลิวและหลวงปู่คูณท่านร่วมกันสร้างและปลุกเสกนะครับ นี่ครับรวมพุทธคุณครับเนื้อนวะครับ นะ แล้วก็ มีใครอยากชมรุ่นไหนเพิ่มเติมไหมครับนะสวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับโอ้ไปไหนกันหมดแล้ว <laughs> ไปไหนกันหมดแล้วไปไหนกันหมด นะมีผู้ชมอยู่นะแต่ว่า อะไรอะแต่ว่าไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะครับ คอมเมนต์ได้นะพี่ <laughs> ทักทายผมได้ นะครับ อยู่ไม่เอ่ย นะครับ สวัสดีครับคุณพี่นพพรสวัสดีมีสุขครับ นะสวัสดีครับ ใช่ครับคุณพี่ไลฟ์สด เปิดกล่องส่งพระให้ลูกค้าครับวันนี้ นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่จ๋า นะว่าจะเอาสักชั่วโมงหนึ่งถึงไหมเนี่ย12 นาทีเองนะครับสวัสดีครับคุณพี่ จันทิมาสวัสดีมีสุขครับชมรวยไม่หยุดทีครับ รวยไม่หยุดนะ มีเนื้อนวะ นะครับกับเนื้อทองแดงลมดำครับพี่ นะไม่มีเนื้อเงินไม่มีเนื้อทองคำทองเคนะตอนนี้มีอยู่3องค์ แล้วก็มีแบบไม่เลี่ยมทองด้วย1องค์ไม่ได้หยิบมานะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกเนื้อนวะโลหะนะครับปี 2535 ครับ หลวงปู่หลิวท่านสร้างและปลุกเสกไว้แค่เพียง 2,000 องค์นะครับ 2,000 องค์ นี่สวยๆเลยต่อโค้ดคมๆครับขอโค้ดเบิ้ลด้วยนะนี่ครับปากจมูกตาเส้นหน้าผากนะครับ ติดครบเม็ดตาติดนะครับเส้นฐานเป็นขีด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 คมชัดนิ้วเท้าติดนะครับ ปี 35 อันนี้เป็นเนื้อนวะโลหะพร้อมทองนะครับพร้อมเลี่ยมทอง 90% ตึบๆนะครับ ด้านหลัง นะเป็นยันมหาลาภมหาโชคครับนี่สวยเลยนะครับ รวยไม่หยุดรวยไม่เลิกปี 35 ครับเนื้อนวะโลหะ1ใน 2,000 องค์นะครับแล้วก็ ต่อไปรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำอันนี้องค์นี้ผิวเดิมติดลุ้งเลยนะนี่ครับผิวติดลุ้งเลยต่อโค้ดคมชัดลึกเส้นธงเส้นฐานนิ้วเท้าองค์พระจีวรนะครับจมูกปากตา เส้นหน้าผากกิ๊บ นะครับปี 2535 เนื้อทองแดงรมดำครับ นะสวยเลยนะครับพร้อมเลี่ยมทองครับโอ้ยจี๊ดเลยนะองค์นี้นะ นี่ครับผิวขึ้นแบบลุ้งๆเลยนะนี่สวยมาก นะครับอ่ะองค์ที่2นะครับอ่ะต่อไปองค์ที่3นะครับองค์ที่3รวยไม่หยุดรวยไม่เลิกเช่นเดียวกันนี่ครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับต่อโค้ดเหนือหัวเข่าฝั่งขวามือนี่คมชัดเลย ปี35นะนี่ก็1ใน 5,000 องค์ครับ นี่ครับ ทองแดงพารายังไงจะพี่ทองแดง พารา ทองแดงพารายังไง พารา เดี๋ยวนะครับ ราคาใช่ไหมครับ <laughs> ราคายังไงนะครับ นะ เปิดไว้ 24,000 บาทครับเปิดไว้ 24,000 บาทครับนะครับ นะเปิดไว้ 24,000 บาทครับพร้อมเลี่ยมทององค์นี้นะครับองค์นี้เปิดไว้ 24,000 องค์นี้ เปิดไว้ 28,000 ครับราคาต่างกัน 4,000 บาทอันนี้เปิดไว้ 28,000 องค์นี้เปิดไว้ 24,000 ครับ นะเนื้อทองแดงครับ นะครับ ปี 35 นะครับ มีใครอยากชมรุ่นไหนเป็นพิเศษไหมครับ มีไหมพี่ๆ <laughs> ไม่มีนะ มีไหมเอ่ย หยิบยกให้ชมได้นะครับ นะถ้าไม่มีแล้วนะครับต้องลาแล้วนะพี่นะ <laughs> ถ้าไม่มีใครสอบถามหรือชมรุ่นไหนก็ต้องลาแล้ว เดี๋ยวถ้าวันเย็นวันนี้สะดวกก็เดี๋ยวมาไลฟ์สดกันนะมาถ้าไม่ติดธุระอะไรก็มาชมกันนะครับ ก็จะมีเนี่ยครับแกะกล่องพัสดุ 3 กล่องนี้แล้วก็มีพระเครื่องที่ยังแกะไม่หมดนะอยู่อีกชุดหนึ่งแล้วก็พระเครื่องที่รอการเปิดให้เช่าบูชาก็อยู่ประมาณนี้ แล้วก็อาจจะมีเพิ่มเติมที่อยู่ในตู้พระด้านหลังนี้อีกครับ นะ ก็พระเครื่องพญาเต่าเรือนทุกองค์ที่ผมเปิดให้เช่าเปิดให้บูชาผมรับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับนะวันนี้ก็ต้องล่ำลาพี่ๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ